บรรยากาศ บนไร่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เช้านี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ อากาศยามเช้า ขึ้นมาบนไร่ค่ะ หมอกยามเช้าค่ะ เดี๋ยวพอสายๆบนนี้ก็ร้อนแต่ว่าต้นไม้เยอะค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ สวยงามค่ะ พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศค่ะ
อากาศแม่งดีค่ะ
ตรงนู้นเป็น เขาค่ะ มีแต่ต้นไม้ป่าไม่มีใครไป ปลูกพืช เพราะว่ามันเป็นแต่ หินเขา ไม่ค่อยมีดิน มีแต่หิน แข็งๆ ก็ไม่นิยม ไปปลูก พืชค่ะ เขาจะปลูกรอบๆพื้นตีนเขาข้างล่างค่ะ ไกลออกไป ก็เป็นเขาค่ะ หมอกยามเช้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ